เงินก็บ่มี ไปยืมไผก็บ่ได้ จักสิไปยืมไผจนปัญญาแล้ว มานั่งกินถั่วตดเจ้าของดมนี่แหละ เงินในกระเป๋าก็เหลืออีกบาทวะนี่ 20 บาท โอ้ย สิไปยืมผู้ใดวะ ไหนจะกินข้าว มื้อเช้ามื้อแลง คิดบ่ออกเลยสิไปยืมไผ เฮ้ย คิดออกแล้ว พ่อใหญ่ไส้ มื้อนั้นลาวเอาเงินมาอ้างอยู่นี่หว่า เฮ้ย ยืมพ่อใหญ่ไส้ดีกว่า สาดเอาไว้นี่ล่ะ ไปหายืมเงินพ่อใหญ่ไส้ก่อน
ป๊าด ติโธ่ เพลงอีหยังมาคือม่วนแท้ บักใดมันเป็นคนร้องเด้ จดลิขสิทธิ์นั่งนี่ ปะโธ่ อยากได้มาครอบครองเด้อวะ มันร้องม่วนแฮงแท้ เอาสามคนน่ะ
บักขี้คร้านกินก็สวย น้ำบ่อาบ ฟันบ่แปรง น้ำบ่ล้าง กินแต่เหล้า
บักน้อยๆ นั่นร้องม่วนกว่าหมู่ใด
แค่อกหักบ่สวง
บักน้อยๆ มันร้องม่วนกว่าหมู่ ไอ้ซุมข้างๆ สองคนน่ะบ่เป็นตาสิแตก นั่น มีฮอดฉากแรป
อันที่ว่าบ่ส่วงมันแม่นบ่ส่วงเพราะรักแท้บ่ เห็นเจ้ากำขวดกำแก้วสิเอาไปขายบ่เนาะ ลองมึง พ่อใหญ่ไส้ พ่อใหญ่ไส้
โย่
พ่อใหญ่ไส้
เสียงผู้ใดเดี๋ยวนี้
โอ้ย ข่อยมีเรื่องปรึกษาเจ้าหลาย พ่อใหญ่ นี่
ปรึกษาหยังอีก
เอานี่กินถั่วก่อน ลุกขึ้นมาคุยกับข่อยนั่น
โอ้ย ธุระหยังของมึงนักหนานี่ฮะ
เออ คือข่อยเป็นจั่งซี้แหม
เป็นหยัง
ข่อยบ่มีเงินแหม
เอ้า ไผสิมีล่ะ
ข่อยว่าสิมาขอยืมเจ้า มื้อนั้นข่อยเห็นเจ้าอ้างข่อยอยู่ ข่อยว่าให้ยืมจัก 2,000 แหม
จกมาอวดซื่อๆ เอาไปใช้หนี้เขาแล้ว โอ้ย
ข่อยบ่มีเงินอีหลีพ่อใหญ่ ซ่อยข่อยแหน่ ข่อยบ่มีเงินฮอดกินข้าว มื้อแลงข่อยบ่ฮู้ว่าสิกินข้าวกับหยัง ข่อยเหลือเงินอยู่ 20 บาท
เงิดหลาย
อีหลีเด้อพ่อใหญ่ ข่อยเห็นเจ้าผู้เดียวนี่ล่ะ ข่อยบ่เห็นผู้ใดเจ้า
จะมาให้ใส่กูซะเว้ย เอ้ย
ผมบ่เดือดเขาไว้
จะเอามาจากไสเว้ย
เอาไว้ข่อยยืมแล้วข่อยบ่มีเงินกินข้าวอีก 2-3 มื้อข่อยว่าเงินแท้ล่ะ อีหลี
อีหลีบ่
เออ อีหลีพ่อใหญ่
ไปยืมไผมาให้มึงวะนี่
ข่อยท้อพ่อใหญ่
เดี๋ยวพยายามหาก่อนภายในมือนี่แหละ
เบิ่งไงรูปกระลอกแขวกระดก โอ้ยข่อยยืมท้อ
ที่หาพยายามหาให้ดอก โอ้จำที่กินเขา
กันข่อยบ่ได้เงินน้ำเจ้านี่ข่อยตายอีหลีเด้ข่อยบ่มีเงินซื้อข้าวอีหลีเด้อพ่อใหญ่ อีก 2-3 มื้อข่อยเสียมาคืนดอกพ่อใหญ่
ห้ามตัวเลย
เออข่อย
ทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีซ้ำนี่แหละมึงจะเอาบ่
จังได เอาพ่อใหญ่ 2,000บ่
นี่
นี่บ่พ่อใหญ่
มีซ้ำนี่แหละทั้งเนื้อทั้งตัว
โอ้ยขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่ อีก2 มื้อข่อยมาคืนอีกที
รอดตายมันควายสิทธิ์แล้วมึงแต่ต้องเอามาคืนนี่หลีเลย
เออขอบคุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ เจ้าคือรอแต่พ่อใหญ่
ย่ำได้เงินมึงก็ว่ากูรอ
เจ้าคือรอแท้ จังรออุ้ย
บักย่ำตังนึงจังหันนะ
ราศี
บักหมาบัดว่า
ไปก็ได้พ่อใหญ่ ขอบคุณหลายๆเด้ออีก2 มื้อข่อยมาคืน
โอ้โห ซ้ำนี่เองเหรอ
อุ้ยส่งได้กับกลับด้านพ่อใหญ่เออไปแล้ว
โอ้ยได้เงินแล้วมึงไปอาลาด บักศาสตร์หมาเอ้ย โอ้ยมันได้เงินไปแล้วมันไปอาลาด เฮ็ดจังไดน้อบาดนี้ บักตั้มก็มาถามเอาเงินคืนอยู่นี่ มันบ่มีเงินมาให้คันมันบ่เอามาคืน จมตีนแท้งานนี่ ให้บอกโทรบอกไอ้พอซื้อโรงล้อได้เลย จังไดก็โดนเต็มๆ คิดว่านะ นอกจากมันจะเอาเงินมาคืนทันเวลาภายใน 2-3 วันเนี่ย ที่ตามคำสัญญาที่นัดกันไว้นะ ท่านมึงไม่ใจดีหรอกใช่เอ้ย โอ้ยว่าน่าให้มันเลยว่ะ
เชิญครับลูกพี่เชิญเชิญเชิญลงครับเชิญลง
โอ้คือฮ้อนแต่วะ กางห่มให้ก็ดู โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยมึงกางอย่างของมึงเนี่ย
โอ้โทษนะครับลูกพี่ผมโทษครับโอ้ผมไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยตามตากู
โอ้
ไปยัง
ไป
ฮ้อนก็ฮ้อน พ่อใหญ่ชัยนี่เฮือนซองมีอยู่กับบ่อยากอยู่เด้เดี๋ยวนี้
เราไปทางไหนเนาะครับลูกพี่เนาะ
โอ้ย มายืนฟังทางนี้ก็ดู
ครับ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 
แดดมันเขาเออ
ครับครับครับไป
โอ้ย
โอ้แดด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  ดำเบิดแล้วลูกพี่คอยดำเบิดแล้ว
มันเล่าอยู่ไสเหรอบ่ที่นี่มันนี่
โอ้
เอา โอ้โห
โทษครับลูกพี่ครับ
มึงก็สกมกเถอะวะ
ผม ฝ่าก็ลูกพี่นี่แหละครับ
โอ้ย กูมีลูกน้องกันมีผีบ้าวะ
ลูกน้องนี่แหละครับลูกน้อง
งืดไหล โอ้ยพ่อใหญ่ชัยอยู่บ่เนาะมื้อ ลุงชัย จะอยู่บ่นี่ ไปแอบลับทางไหนเนาะมื้อนี้
อย่าให้เห็นคันเห็นพี่ผมจัดการแล้วบ่ลูกพี่
แล้วสิบ่หนีเฮาบ่
ผมก็บอลนี้ยังไงคันนี้ผมอัดคันนี้มันเห็นอัดเลยลูกพี่
โอ้ยเบิ่งตัวเนี่ย
น่ะลูกพี่อย่าว่าจังซั่น
ตัวซ้ำดักแด้นี่ ไปกระทืบแล้ว
มันน้อยได้โตเลยลูกพี่ ใจไง
ลุงชาย
นี่ใช่
หายแล้ว
ไม่ใช่
มันมาทวงหนี้กูแล้ว บางอันก็บ่ทันเอาเงินมาคืนอยู่จะเอาเงินใส่มาให้เขา อุ้ยหลบก่อน หลบหลบแอบแอบ อุ้ยอันเห็นกูบ่เห็นดอกมั้งบังหนาปานนี้ คิดว่าบ่เห็นดอก เห็นได้ก็บ่เห็น
เห็นแต่ศาสตร์เห็นแต่ศาสตร์ไหมลูกพี่
คือมีแต่สาด แล้วคนไปใส่บัดนี้
เขานี่ไปทางไหนเนาะบ้านนี้
โอ้แม่นแล้วเบี้ยวหนีกูละบ่บัดทีนี้ ไปยังใช่
เข้าไปทางไหนเนาะ พี่ครับ
ยัง
ผมปวดเหี่ยวครับลูกพี่
ปวดเหี่ยว
พอกันไหนบ้างครับ
โอ้ไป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 หาเหี่ยว
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว โอ้ยเนี่ย แม่ง บานโตแล้ว เอ้าลุงไส้
หยัง
ต้องไปเฮ็ดหยังอยู่นี่
นี่ลูกหนีเด้เด้อจ้ะ
พี่ลูกพี่ เอาอยู่พี่
ป๊าดเจ้า ไปแอบเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะ
เจ้าลี่ผู้ใด
ก็ลบเขามาถามนี่เด้เด้อจ้ะ
เจ้าหนีหนีข่อยอันบ่เจ้าสิลบหนีข่อยบ่ลุกขึ้นมานี่เลย
มาเลยเจ้ามาเลย
มาหนีมาเคลียร์กับข่อยก็ดู
มาเคลียร์เลย
เอาแล้วขึ้นมานี่ก็ดู
มาเลยเจ้านี่
อิหยังวะ
เป็นหยังเป็นหนีเป็นหยังคือบ่ใส่
ก็สิใช้อยู่ถ้ามีเงินมันบ่ทันมีเด้จ้ะ
มาเฮ้ยเจ้านี่
ป๊า
มาเคลียร์
ดโถ
มาเคลียร์กันซะแล้ว
ลุกขึ้นมานี่ก็ดู
ฮะ
ยังหดหัวกูพอแห้งแล้ว
นี่ เจ้าที่นี่นี่ข่อยวะ ฮะ
หนีเฮ็ดหนังเดี๋ยวนี้
ลูกพี่เดี๋ยวผมจัดการให้
ก็คนมันบ่มีเฮ็ดจังได
เจ้าสิใจหรือบ่ใจ
เจ้าเลื่อนข่อยจักเทื่อแล้ว
ฮะ หลายเทื่อได้เจ้านี่ มันเป็นจังได
เดี๋ยวสิตายอยู่
ยามไหนสิใจ
ใจยามไหน ฮะ
นั่นมันมีเด้
ยามไหนเจ้าสิมี
ก็ตอนนี้มันทันมี
เจ้านี่
หลายรอบแล้วนะเจ้าน่ะข่อยให้เวลาเจ้าอีก3 มื้อ ถ้าอีก3 มื้อเจ้าหามาขึ้นข่อยบ่ได้ เจ้าตาย ไปจัดการแล้ว
ข่อยขอมัดจำไว้ก่อน
โอ๊ย
อย่าให้ลูกพี่ข่อยโมโห
โอ้ยอย่าเฮ็ดใส่เถอะใส่มีใส่สิหามาให้แล้ว
ลูกพี่ข่อยโมโหข่อยบอกหลายเทื่อแล้วข่อย จำไว้เจ้าจำไว้
ถ้าจะหามาให้ดอกกันนะมันมีน่ะ
ใจบ่ หามาให้มันได้ใจบ่ขออีกเทื่อนึงน้ะ
เอ ย
จำไว้ อีก3 มื้อ คันเจ้าหาหนี้มาคืนข่อยบ่ได้ เจ้าเก็บคักกว่านี้อีก
ระวังไว้เจ้า
ไป
เอาหามา
ไปห้องพุ่น
โอ้ยลูกพี่โอ้ผมขอโทษครับ โอ้ ตาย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 ไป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 
จำไว้นะเจ้าจำไว้นะ
ทำไมได้เจ้า
โอ้ยเจ็บตัวก็เจ็บตัว บักอาดบักควยหมาเอ้ย ติดหนี้ก็บ่ยอมจ่าย เขา3 มื้อเขาสิมาถามเอานี่สิเอาเงินใส่ไปให้เขา คันบ่เอาไปให้เขาเจ็บหนักคักกว่าเก่าอีกเด้อนี่ โอ้ย แย่อยู่ หูที่ว่าให้มันแต่ทีแรกแล้ว ให้สัญญาบ่เป็นสัญญา โอ้ย สันดานหมาบ่ได้หรอก ต้องไปถามเอากับมันไผเห็นหูดำหูแดงภายในมื้อนี้ล่ะ โอ้ย บาด เพราะเลยมึงสิใช้หนี้กูนี่ มึงเห็นบ่สภาพกูนี่ดูได้บ่ บ่อันนี้ งั้นเอาคือเอาง่ายแท้
หยังของเจ้า
หูวัวคือหมาแท้ จักแล้วบอกว่า บัดน้ำเอาน่ะ มันบ่ใช่แล้วแบบนี้
เอาหยัง
เอาก็เงินที่มึงยืมไปนี่
โอ้ยข่อยบ่มีให้ดอก
เอา เห็นบ่เขาเฮ็ดกูนี่ แต่ปิดตาบวมอยู่นี่
เรื่องของเจ้าแล้ว
โอ้
ข่อยบ่มีเงินให้เจ้าดอก
เว้าคือแนวอะไรก็ตายแต่เนาะบาดนี่
อิหยังแนวอะไรก็ตาย
หมา
<laughs> หมาอะไรก็ตายวะ เย้
เอ้ยมึงเอาไปได้งั้นเอาไปคือว่าสิใช้มื้อนั้นมื้อนี้
โอ้ยข่อยบ่มีให้เจ้าดอก
บัดนั้นมาเอากูคือมีให้อยู่ บัดนั้นมาถามเอาคืนคือบ่มีให้แต่เด้
ก็มันบ่มีเนาะเสียข่อยเฮงเด้
โอ้
เออ
เว้าง่ายคักเนาะสู
เฮ้ยยังมาจมอีหยังดอกพ่อใหญ่นี่ข่อยกำลังนี่ผมก็เติมเน็ตมาใหม่นี่
นั่นแน่
โซ่ๆข่อยบ่มีให้เจ้าดอก นี่
เฮ้ยเคลียร์ก่อน
อิหยังอะ
ใช่หนี้มาก่อนเอา
นี่อิหยังข่อยบ่มีหยังวะ
บ่คือมีเงินเติมเน็ตอ่ะ
เออมันเหมือนแล้วเฮ้ย
อาด มึงแค่กูกราบกูก็ยอม
มาโกงมากราบอีหยังกับคนมันบ่มี
เอาบัดนั้นเอามึงเอาง่ายแท้
กะสร้างเจ้าเรื่องของเจ้าไปข่อยสิไปแล้วโอ้ย
มึงเคยกับกูจังที ยามเอามึงก็เอาง่ายแท้ ยามกูขอคืนน่ะบ่ได้ ยหมา นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ยามเขามายืมอ่ะ เขาค้านมาคือหมา บัดยามเฮาไปถามเอานั่นนะเฮานั่นหมาคักๆ ลาเอ้ยคำเอ้ยเจ้าหูบ่ตั้งแต่ใหญ่เป็นบ่าวยังบ่มีคู่เป็นโสดอยู่ผู้เดียวจนว่าเฒ่าห่างบ้านละแม่นว่าคนงานจะผู้แก้มอ่องตองอยากเป็นดองเป็นเจ้าของหัวใจว่าตัวอ้ายไว้พิจารณา แม่อ้ายอยากอุ้มหลาน หมู่ป้าข้างบ้านรวมตัวยามใดแม่นนินทา
บักขี้ข้านตื่นก็สวยนำบ่อาบฟันบ่แปรงน้ำบ่ล้างกินแต่เหล้าใช้เหล้าบ้านอย่าไปเสือคำเขาเว้าไอ้แค่อกหักบ่สวง
เพชรที่ว่าจังไดก็อย่าไปสนกับแค่คำเบาถึงหน้าตาบ่ดียังเทจังที่ก็บ่เคยกินเหล้าย้อนว่าเคยอกหักความรักเสียสูญมันแล่นลงเขากันได้เจ้ามาอยู่ข้างๆมันจังสิหายเหงา
อันที่ว่าบ่สวงมันแม่นบ่สวงเพราะรักแท้บ่เห็นเจ้ากำขวดกำแก้วสิเอาไปขายบ่เนาะลองมึงเนาะลองมาคบเพื่อใจอ้ายสิได้สวง